สวัสดีครับทุกคนผม Marker Predator นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับมาดูบ่อจิ้งหรีดของผมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับที่ผมเลี้ยง แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม วันที่ 11 สิงหาคมผมก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ ตัวใหญ่มากเลยพันธุ์เวียดนามนะครับผมไม่เลี้ยงพันธุ์อื่นเลยพันธุ์เวียดนามเนี่ยฮะ เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วครับนี่ผมก็เอาขวดมะพร้าวแล้วก็กระมังมาใส่นะครับ เพื่อให้มันรองไข่นั่นเองครับนี่ตัวเมียก็กำลังขุดแล้วก็วางไข่นะฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันวางไข่เห็นไหม แจ๋ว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 นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมให้ใบผงชูรสนะฮะเพื่อกินแล้วก็จะล้างท้องมันนะครับผม อันนี้ฮะ กำลังลองไข่เลยนะครับ เห็นไหม โอ้ย sorry sorry <laughs> กดซูมนะ บ้าบอ นี่ครับ สิ่งจิ๊บจิ๊บจิ๊บเป็นใหญ่เลยนะ ให้มันกินครับผงชูรสนะครับ ดงจิ้งหรีดอาณาจักรจิ้งหรีดนะฮะ โอเค ปิดไปก่อน เอาละกรงนี้บอกเลยว่ากรงนี้ก็เยอะไม่แพ้กันนะครับผม เปิดให้ดูเลยนะ นี่ จะเอ นี่ครับ นี่เห็นไหม เจ๋ว มีบางตัวที่ยังแบบว่ายังไม่มีปีกนะต้องรอลอกคราบแต่คงน่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะเก็บแล้วนะฮะ เดี๋ยวช่วยมันก่อน มันไม่รู้มันชอบน็อกน้ำตายอ่ะ โอเค ช่วยไว้ละ โอ้ดูสิมันขุดจนแบบมันถึงพื้นเลยอะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็เก็บแล้วนะฮะ เก็บไอ้นี่ด้วยไอ้กะละมังด้วยครับ เขาเรียกว่าไม่ใช่กะละมังเขาเรียกว่าถาดใช่ไหมถาดใส่ขุยมะพร้าว นี่ฮะ โอเคมันยังมีอีกบ่อหนึ่งนะครับผมอยู่บ้านตรงนี้เองนะเดี๋ยวผมพาไป นะครับ เอาละ พาไปเลยพาไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะมีอีก3บ่อนะครับผมที่ผมเลี้ยงนี่เยอะไหมโคตรเยอะเลยนะครับ นี่ สุดยอด ไม่ผิดหวังจริงๆที่เพาะเลี้ยงนะฮะสำหรับจิ้งหรีดบอกเลยว่าเพาะเลี้ยงง่ายมากขายก็ดี เลี้ยงก็ง่ายนะครับ ดูดิ นี่ กล้องไม่โฟกัส บ้าเลย <laughs> เห็นหรือเปล่า โอเคละ กินผักผงชูรสและนี่ อยู่นี่เองจ้าสวัสดีครับ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะให้มันล้างท้องนะฮะ สุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็นพวกจูเนียร์นะครับอายุยัง ผมไม่รู้ว่ากี่วันแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ10วันแล้วฮะ ตัวยังน้อยอยู่นะครับต้องประมาณ45วันนะครับถึงจะเก็บขายได้นะครับผม ตัวยังเล็กอยู่พันธุ์เดียวกันฮะพันธุ์เวียดนาม นี่ครับ นี่ตัวเล็กอยู่เลยนะฮะ เราให้มันเติบโตนะฮะ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเช่นกันนะครับผม อันนี้อาจจะไม่เยอะเท่ากรงนู้นเนาะ แต่มันก็ตัวใหญ่เหมือนกัน นี่กำลังลองไข่อยู่เลยเห็นไหม นี่ กำลังวางไข่อยู่เลยนะครับ สุดยอด นี่ผักผงชูรสให้เลย นะครับ เลี้ยงง่ายมากนู่นอยู่ตรงนู้นอีก โอเคก็มาอัปเดตนะครับว่าผมเลี้ยงอยู่ไหมเลี้ยงอยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะเลี้ยงต่อไปด้วยนะครับ เพื่อจะให้แบบว่าผม ดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะ <laughs> ที่จริงผมก็เป็นคนรักสัตว์นะครับไม่อยากทำร้ายมันหรอกแต่ผมจำเป็นต้องเลี้ยงขายจริงๆครับเพราะว่า คือแบบทำ YouTube อะไรมันก็ไม่รอดนะครับผมไม่ได้ตังค์ด้วยนะครับผมก็เลยมาเลี้ยงจิ้งหรีดดีกว่าครับได้ตังค์โอ้ขายทีได้เป็นหมื่นเลยฮะจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยคือแบบช่วยลดภาระของผมได้เยอะมากเลยนะครับ แค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับฝากฟาร์ม จิ้งหรีดของผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ